ประวัติศาสตร์ของอียิปต์โบราณกล่าวถึงราชินีฮัตเชปซุตไว้มากมาย แม้จะมีความพยายามลบเธอออกไปจากบันทึก แต่ก็มีสิ่งสำคัญเหลือขนานับที่เธอได้สร้างไว้ระหว่างที่ครองบัลลังก์จนทำให้ความพยายามดังกล่าวล้มเหลวอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม นักโบราณคดีรู้สึกว่าร่างมัมมี่ของเธอน่าจะถูกกำจัดไปแล้ว ถึงแม้จะมีทฤษฎีว่าร่างกายของเธอนอนอยู่ในพิพิธภัณฑ์อียิปต์เพียงแต่ไม่สามารถระบุได้ ชิ้นส่วนที่เหลืออยู่คือฟันจากกล่องอัฐิที่ฝังอยู่ในสุสานของราชินีฮัตเชปซุต ในเดือนเมษายนปี สองพันเจ็ด มีการนำร่างมัมมี่ที่ระบุไม่ได้จากลักซอร์มาที่พิพิธภัณฑ์ไคโรเพื่อตรวจ ดี เอ็น เอ เครื่อง ซีทีสแกนแสดงให้เห็นว่ารอยแยกในกรามของมัมมี่ตรงกับฟันที่ได้จากกล่องอัฐิ แต่การทดสอบ ดี เอ็น เอ ที่ยังไม่สมบูรณ์ก็แสดงให้เห็นความเหมือนระหว่างมัมมี่ดังกล่าวกับมัมมี่ของย่าของฮัตเชปซุต ต้องใช้เวลา สาม วันในการสกัด ดี เอ็น เอ ที่ละเอียดอ่อนสุดๆจากมัมมี่ ในกรณีของฮัตเชปซุต พวกเขานำ ดี เอ็น เอ มาจากไขกระดูกของมัมมี่ โดยสิ่งสำคัญที่สุดคือระวังไม่ให้ ดี เอ็น เอ ของมัมมี่ปนเปื้อนกับ ดี เอ็น เอ ของคนอื่นๆ นักวิทยาศาสตร์ยังคงทดสอบฮัตเชปซุตและมัมมี่อื่นๆในราชวงศ์ การค้นหาร่างมัมมี่ของฮัตเชปซุตริเริ่มโดยหัวหน้าทีมสำรวจวัตถุโบราณชาวอียิปต์ไซฮีฮาวาส ซึ่งได้รับเงินบริจาค ห้า ล้านดอลลาร์จากช่อง Discovery ในการก่อตั้งแลบ ดี เอ็น เอ เพื่อทดสอบมัมมี่ หนึ่งในความท้าทายในการทดสอบ ดี เอ็น เอ ในอียิปต์คือการขาดแลบที่สองเพื่อจำลองการทดสอบที่ทำขึ้นในชั้นใต้ดินของพิพิธภัณฑ์อียิปต์ ราชินีฮัตเชปซุตครองบัลลังก์ ยี่สิบ ปีในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ก่อนคริสตกาล ผลงานที่โด่งดังที่สุดของเธอคือวิหารสุสานในทีบโบราณ ทางริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ในลักซอร์ วิหารที่สร้างจากหินทรายได้รับการสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงอำนาจของเธอ พิพิธภัณฑ์บรุกลินในนิวยอร์กก็เริ่มที่จะใช้อุปกรณ์การแพทย์ไฮเทคเพื่อพิสูจน์มัมมี่ของตนเอง ข้อได้เปรียบคือมัมมี่จะยังคงอยู่ในสภาพเดิมภายใต้ห่อผ้าคลุม คอลเลกชันมัมมี่อียิปต์โบราณของพิพิธภัณฑ์บรุกลินประกอบไปด้วยมัมมี่คนห้าร่างและมัมมี่สัตว์เกือบห้าสิบตัว ซึ่งรวมถึงแมว จระเข้ และนก เดมิทริออส มัมมี่สีแดงของพิพิธภัณฑ์ เป็นหนึ่งในมัมมี่เพียงไม่กี่ตัวในยุคของเขา เดมิทริออส ถูกขุดขึ้นมาจากสุสานโรมันในฮาวารา และเชื่อกันว่ามีชีวิตอยู่ในช่วงระหว่าง สามสิบ ปีก่อนคริสตกาลและคริสตศักราช สามร้อยเก้าสิบห้า
ในศตวรรษที่ สิบเก้า มีธรรมเนียมอยู่ว่าเมื่อมีการขุดมัมมี่ขึ้นมาจากสุสานเนี่ย พวกเขาจะแกะห่อผ้าออก เนื่องจากยังไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า แบบเราในปัจจุบันในการเอ็กซเรย์นะหรือทำ ที ซี สแกน ทุกคนก็เลยอยากจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ภายในมัมมี่ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องแกะห่อผ้าออกนะคะ เรามีมัมมี่เก็บไว้หลายตัวซึ่งถูกแกะห่อออกแล้ว แต่เดมิทริออสยังคงอยู่ในสภาพเดิมเลยทำให้เขามีความสำคัญมาก
เดมิทริออสมีความโดดเด่นเพราะผู้คนรู้ว่าเขามาจากไหน เครื่อง ซีทีสแกนเผยให้เห็นถึงสภาพกระดูกของเขา ช่วยให้ภัณฑารักษ์ประมาณอายุตอนที่เขาเสียชีวิต เชื่อกันว่าสีที่ใช้ในการย้อมห่อผ้าของเขามาจากสเปน ซึ่งทำให้ทราบถึงสัมพันธไมตรีระหว่างอียิปต์และประเทศอื่นๆของโลก นอกจากการวิจัยแล้วทีมงานยังทำความสะอาดมัมมี่โดยใช้แปรงขนนุ่มและเครื่องดูดฝุ่นแรงดันต่ำเพื่อกำจัดฝุ่นจากพื้นผิว มัมมี่สัตว์ปรากฏให้เห็นอยู่ตลอดในประวัติศาสตร์ของอียิปต์แต่เพิ่มมากขึ้นในช่วงปลายยุค นักวิจัยในบรุกลินกำลังจะสแกนคอลเลกชันมัมมี่สัตว์เป็นครั้งแรก เดมิทริออสไม่เคยออกจากพิพิธภัณฑ์บรุกลินตั้งแต่มาถึงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด การขนย้ายเขาเพื่อไปทำการสแกนที่ศูนย์การแพทย์ลองไอแลนด์จำเป็นต้องใช้คอนเทนเนอร์พิเศษที่สร้างจากโฟม นักวิจัยไม่มั่นใจว่าเดมิทริออสเป็นชายหรือไม่ และพวกเขาต้องการรู้ว่าตัวเลขกรีก แปดสิบเก้า ที่สลักไว้ใต้ชื่อของเขาหมายถึงอายุหรือไม่ ผลลัพธ์ในช่วงแรกเผยว่าเดมิทริออสตายในวัยกลางคน และมีอายุหนุ่มกว่า แปดสิบเก้า ปี ร่างกายของเขาไม่มีกระดูกหัก กะโหลกก็สมบูรณ์พร้อมด้วยฟันครบทุกซี่ ไม่มีสิ่งใดชี้ถึงการขาดวิตามินหรือเป็นแผล และกระดูกส่วนปลายนิ้วก็เป็นหลักฐานว่าเดมิทริออสไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงใดๆ การสแกนเผยให้เห็นถึงความจริงที่น่าสนใจว่าแผ่นผ้าที่ใช้สำหรับดองศพมัมมี่ถูกห่อเอาไว้ด้านในของผ้าคลุม ถึงแม้จะเป็นธรรมเนียมที่ผู้ทำการดองศพจะกำจัดอวัยวะภายในออก แต่หัวใจจะถูกแทนที่ด้วยบางสิ่งสำหรับเดมิทริออส สิ่งที่ถูกใส่เข้าไปแทนดูเหมือนจะมีรูปร่างคล้ายตัวด้วง มัมมี่สุนัขคือหนึ่งในสัตว์ที่ถูกสแกน สำหรับชาวอียิปต์โบราณแล้วสัตว์เป็นสัญลักษณ์แทนเทพต่างๆ พวกมันจะถูกดองไว้และเก็บในสุสานสำคัญ
ฉันคิด ว่าเราเป็นกลุ่มแรกที่ทำการตรวจสอบคอลเลกชัน
Because I think we're the first ones that are gonna look at the entire collections that we have,
ทั้งหมดที่มีอยู่
um,
ทั้ง มัมมี่คนและมัมมี่สัตว์
both animal and human. I think a lot of people have studied their human mummies,
ฉันว่าหลาย คนเคยศึกษามัมมี่คนมาแล้วนะคะ แต่
um, but I don't think institutions really have studied their animal mummies all that much.
คงมี เพียงไม่กี่สถาบัน ที่เคยศึกษาเกี่ยวกับ มัมมี่สัตว์ค่ะ
คอลเลกชันมัมมี่คนห้าร่างและมัมมี่สัตว์เช่นนก แมวและจระเข้เกือบ ห้าสิบ ตัวของพิพิธภัณฑ์บรุกลินกำลังจะถูกนำไปจัดแสดงในงานที่เรียกว่า To Live Forever มัมมี่ทั้งหมดได้รับการทำความสะอาดและเสริมความแข็งแรงก่อนจะออกทัวร์ทั่วอเมริกาเป็นเวลา สาม ปี